กรรมเร่งทำงานค่ะ เหตุสลดกลางเมืองสีหนุวิลล์ทำคนเขมรตุยเรียบหรือคำสาปแช่งกำลังเป็นจริง ช่วงนี้เหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเขมรนะคะ มีแต่เรื่องร้ายๆเกิดขึ้น ทั้งสภาพเศรษฐกิจแรงงานจะพากันอดอยากหมดแล้ว แต่ผู้นำเนี่ยก็ยังทำตัวชิวๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยังสั่งให้กำลังพลทหารไปเติมทัพแนวหน้า สั่งปรับฐานทัพทำเหมือนจะเล่นใหญ่มาปะทะกับไทย แต่พอไทยได้นายกคนใหม่ที่ไม่ใช่คนจากตระกูลชิน ท่าทีของผู้นำเขมรก็เบาลง แต่ยังไม่สั่งถอนกำลังทหาร และถอนอาวุธหนักออกจากชายแดน ทั้งๆที่ตอนนี้นักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์กัมพูชาออกมาเปิดจุดอ่อนของเขมรโดยยอมรับว่าเห็นด้วยกับการเกณฑ์ทหารครั้งใหม่ แต่เป็นห่วงการเน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพ เพราะส่วนใหญ่ทหารเขมรมีเยอะจริง แต่การรบไม่เก่งเอาซะเลย หลายเหตุการณ์ที่เขมรต้องเจอในช่วงนี้ก็คือเศรษฐกิจแย่แรงงานหนีกลับมาไทยเหมือนเดิม ทหารเขมรกำลังป่วยเสียชีวิตหลายรายที่แนวหน้า อาวุธที่เหลือทั้งกองทัพ หากรบอีกรอบงานนี้ก็น่าจะหมดเกลี้ยง แถมเงินที่จีนให้มาอีก เก้าสิบ ล้าน เพื่อนำไปเยียวยาประชาชน ซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้น หากผู้นำเอาไปใช้เยียวยาประเทศจริง ก็คงดีนะคะ แต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเงินที่จีนให้อาจจะไปซื้อระเบิดเพิ่ม หรือไม่ก็อาวุธเงินเกลี้ยงคลัง จนอดจัดงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พนมเปญ การท่องเที่ยวก็ซบเซา เหมือนกับที่เคยมีคนทำนายไว้ว่าเขมรจะไม่ซวยแค่เจอฟ้าผ่าค่ะ ล่าสุดคนเขมรก็แย่อีก เมื่อรถบรรทุกพุ่งชนกลางตลาดในเมืองสีหนุวิลล์ มีผู้เสียชีวิตหลายราย โดยเพจ เฟซบุ๊ก กรุงเทพวันนี้ บี เค เค Today ค่ะ ได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมระบุข้อความว่ารถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ชนกระจัดกระจายกลางตลาดที่สีหนุวิลล์เขมรตายไปหลายศพ ซึ่งเห็นสภาพเนี่ยพังยับเยินค่ะ งานนี้ชาวโซเชียลก็มองว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องเวรกรรมด้วย เพราะว่าเขมรวางระเบิดทหารไทยเสียขาไปหกนายกรรมก็ทำงานเรื่อยๆแล้วเวรกรรมจัดให้ทันใจจริงๆค่ะทั้งเหตุการณ์ทหารเขมรป่วยทยอยเสียชีวิตเป็นใบไม้ร่วง ชาวบ้านที่อยู่ก็เหมือนตายทั้งเป็นไม่มีจะกินเป็นเวรกรรมของประเทศเขมรจริงๆนะคะ ลองไปชมคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยดีกว่าค่ะ